ในที่สุดครับทุกท่าน Audison ก็ทำกล่อง BLUETOOTH Hi-Res สำหรับรถยนต์ออกมาแล้วครับ สวัสดีครับทุกท่านผมโรจน์มิลาดนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็มา unbox ครับกับสินค้าตัวล่าสุดนะครับของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยเล่นระบบนี้มาตั้งแต่ปี 2 ปีก่อนแล้วครับที่เราเรียกว่าระบบบลูทูธแบบคุณภาพสูงหรือบางทีก็เรียกว่าถึงระดับ Hi-Res เลยนะครับแล้วตอนนี้ครับสิ้นสุดการรอคอยครับเพราะว่ามาสักทีครับกับของรถยนต์แท้ๆครับแบรนด์ Audison ครับทำเจ้านี่ออกมาแล้วครับก็คือกล่องBLUETOOTHแบบ Hi-Res ครับซึ่งเราเรียกมันว่า B-CON ครับ BCON ครับ B-CON นะครับเจ้า Audison ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องกันวันนี้ว่าสเปคมันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ผมดูจากรอบกล่องนี้แล้วนะครับอันหนึ่งที่สะดุดมากนะครับก็คือ Made in Italy Audison ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาตั้งใจทำมาเพื่อตอบโจทย์ครับนักเล่นเครื่องเสียงนะครับซึ่งวันนี้เราต้องบอกว่าด้วยการฟังเพลงนะครับผ่านระบบมือถือเนี่ยแล้วส่งแบบบลูทูธเนี่ยนะครับมันเป็นที่นิยมมากไม่ว่าจะไปที่ไหนทุกท่านเห็นไหมครับว่าเดี๋ยวนี้อยู่ในบ้านเนี่ยเครื่องเล่นบ้านหรือว่าไปที่ไหนก็ตามเนี่ยเราส่งสัญญาณเพลงเราชอบเนี่ยผ่านบลูทูธเลยครับแต่เราก็มักจะพบว่าสำหรับบ้านเนี่ยอาจจะดีขึ้นนะครับแต่ที่รถยนต์เนี่ยทุกท่านลองสังเกตดูว่าเวลาท่านปล่อยบลูทูธเข้ากับระบบของวิทยุรถยนต์ของท่านเนี่ยเสียงมันจะ drop ไปเยอะเลยนะครับลองสังเกตดูนะครับพอเราเล่นไปปุ๊บเนี่ยเอ๊ะทำไมบางทีเราฟังจากเพลงจากตรงเนี้ยเราฟังจากหูฟังเราก็เพราะเลยแต่ไปผ่านเข้าวิทยุที่ติดกับรถมานะครับฟังแล้วเนี่ยทำไมมันเอาง่ายๆเลย drop ไปพอสมควรเลยไม่ต่ำกว่า 20% นะครับซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกเพราะว่าด้วยระบบของการถอดรหัสบลูทูธในเครื่องวิทยุที่ติดมากับรถยนต์นี่นะครับมันให้ chipset มาเนี่ยในระดับต่ำมากนะครับเพราะว่าเขา save ต้นทุนเราก็ลองเล็งเห็นตรงนี้ครับว่าวันนี้การฟังเพลงคุณภาพสูงๆนะครับโดยเฉพาะท่านที่เล่นเครื่องเสียงรถยนต์นี่นะครับเปลี่ยนลำโพงแล้วนะครับมี power amp มี processor แล้วแต่เราอยากจะฟังเพลงจากบลูทูธเนี่ยนะครับจริงๆหลายค่ายเนี่ยก็ออกมาแล้วครับไม่ว่าจะเป็น processor ที่รับบลูทูธได้ในตัวหรือมีกล่องบลูทูธมานะครับแต่วันนี้ครับ Audison เนี่ยเขาทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ให้มากกว่านั้นอีกครับถามว่าอะไรครับ Audison ตัวนี้นะครับเขาทำระบบเนี่ยเป็นกล่องนะครับเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูเลยแกะมากล่องเท่านี้เอง นี่ครับ กล่องตัวนี้เนี่ยเขาจะเขียนเลยครับว่า High Res Audio Wireless นะครับแล้วก็เป็นกล่องที่รับสัญญาณบลูทูธเนี่ยตัวแรกของเครื่องเสียงรถยนต์นะครับที่สามารถถอดรหัสแบบ LDAC ครับ LDAC ซึ่งเราถือว่าเป็นการรับสัญญาณนะครับของบลูทูธนะครับในคุณภาพที่สูงที่สุดนะครับซึ่งมันให้ความถี่นะครับสูงสุดถึง 24 บิต 96 กิโลเฮิรตซ์ครับแล้วเรามาดูเจ้ากล่องตัวนี้ครับสเปคของกล่องตัวนี้ครับมีทั้งนี่ครับ fiber optic นะครับ in และ out นะครับทุกท่านนะครับแล้วก็มี RCA out ด้วยนะครับซึ่งผมจะบอกงี้ว่าตัวเขาเองนะครับโอ้โหมาดูสเปคผมจะแกะไปทีละนิดดีกว่านะครับมีชุดสายมามีสายตัวนี้มาเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจแต่ละอันของมันดีกว่าเรามาเริ่มดูจากด้านนี้นะครับด้านนี้เนี่ยเสียบสายไปปุ๊บเนี่ยมีสายไฟ นะครับความหมายคือเจ้ากล่องตัวนี้สามารถจะต่อไฟรถยนต์ 12 โวลต์ได้นะครับหรือเขาจะมีช่อง USB Micro USB ซึ่งสามารถจะต่อไฟจาก Micro USB ก็ได้หมายถึงผมเอาเจ้ากล่องนี้ไปเสียบรถคันไหนก็ได้นะครับหรือจะติดตั้งในรถคันนั้นๆเลยก็ได้แล้วที่สำคัญครับเขามีสายไฟตัวนี้มาเนี่ยเพื่อให้มีการทำงานเนี่ยเชื่อมต่อกับ processor ของ Audison โดยตรงครับถามว่าเพื่ออะไรครับเขาจะมีสายนี่ครับ Master นะครับเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่ในการลิงก์กับ processor ของ Audison ครับเพื่อให้มันทำงานเนี่ยสอดคล้องกันมากขึ้นมันจะได้ฟังก์ชันนี้ทุกท่านหลายคนเนี่ยที่เล่นกล่องบลูทูธเนี่ยบางคนก็เอากล่องบลูทูธจากนอกเข้ามาภายนอกเข้ามาในระบบ processor นะครับผมจะอธิบายแบบนี้ว่าท่านก็ต้องกดสวิตช์เนี่ยเพื่อให้เปลี่ยนเป็น optic เพราะว่าเจ้า processor ของทั่วไปนะครับเอามาเข้ากับกล่องบลูทูธเนี่ยมันจะต้องเอาสัญญาณ fiber optic input เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงระดับ 24 บิตแต่ประเด็นคืองี้ถ้ามีใครโทรศัพท์เข้ามาคุณจะไม่ได้ยินเพราะว่าไฟล์เพลงเนี่ยมันจะส่งแบบ fiber optic นำแสงเข้าไปนะครับแต่ว่าสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยมันจะเป็นสัญญาณของอนาล็อกเท่านั้นแต่เจ้า Audison ตัวนี้ครับเขามีสายเชื่อมต่อทำงานกับ processor เน้นนะครับ processor ตอนนี้ของ Audison นะครับในตระกูลที่มีคำลงท้ายว่าบิตนะครับหรือ processor บางยี่ห้อของเยอรมันซึ่งเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าจะเป็นยี่ห้อไหนบ้างนะครับยังไม่ได้ทดสอบแต่ถ้าใช้กับ Audison เลยนะครับต่อสายเส้นนี้ไปปุ๊บเนี่ยเวลาคุณฟังเนี่ยผ่าน fiber optic แต่มีโทรศัพท์เข้ามาครับระบบนี้จะมีการตัดสัญญาณครับเพื่อให้เข้าไปในระบบโหมดปกติให้คุณรับสายได้ครับหลังจากรับสายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจะตัดกลับมาให้คุณไม่ต้องไปนั่งกดเปลี่ยนสวิตช์ให้เสียเวลานะครับอันนี้คือเขาทำออกมาเนี่ยดีไซน์มาตอบรับกับระบบรถยนต์มากขึ้นครับทีนี้มาดูสเปคครับตัวนี้เนี่ยนะครับเจ้ากล่องตัวนี้เนี่ยบลูทูธสามารถเอาเข้าไป นะครับส่งสัญญาณเข้าไปเนี่ยแล้วขาออกครับออกมาได้ 2 อย่างนะครับทุกท่านขาออกผมส่งมือถือนะผมเอามือถือเนี่ยเล่นเพลง โดยเฉพาะเพลงจาก Tidal ซึ่งตอนนี้เป็นไฟล์ระดับ master ครับทุกท่านผ่านเจ้ากล่องตัวนี้ กล่องตัวนี้เนี่ยก็จะมีสัญญาณ fiber optic out ไปเข้าที่ processor ได้ ด้วยคุณสมบัติเนี่ยระดับ 24 บิต 96 กิโลเฮิรตซ์นะครับหรือสำหรับรถบางคันนะครับที่เป็น Analog out ไปเข้าวิทยุเลยโดยตรงก็ได้นะครับ ถ้าเกิดรถคันนั้นไม่มี Fiber Optic Input นะครับไม่รู้ถึงตรงนี้จะเข้าใจผมหรือเปล่านะ คือมือถือส่งสัญญาณสตรีมมิ่งบลูทูธเข้ากล่องนี้ กล่องนี้ก็จะมีสัญญาณคุณภาพเสียงนะครับออกไปที่ processor หรือวิทยุนะครับรหัสของมันนะครับถ้าเป็นสัญญาณที่ออกจากตัวนี้นะครับไปเข้า processor แบบ fiber optic นะครับจะได้ 24 บิต 96 กิโลเฮิรตซ์นะครับทุกท่าน แต่ถ้าไปเข้าวิทยุด้วยสายอนาล็อกนะครับจะออกมาคุณภาพเสียงนะครับไม่ได้ถึงระดับ 24 บิต แต่เขาบอกว่าคุณภาพเสียงที่ออกจากตัวนี้ผ่านการประมวลผลในนี้นะครับคุณภาพเสียงเนี่ยน้องๆครับของ 24 บิตนะครับเอาเป็นว่าดีกว่าไฟล์เพลงเนี่ยที่เป็นไฟล์ WAV หรือเพลงจาก CD ทั่วไปแน่นอนนะครับคือยกระดับคุณภาพเสียงขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับอันนี้ผมได้ทดสอบแล้วกับการผ่านออกไปแล้วเข้าวิทยุตัวหนึ่งนะครับฟังดีจริงๆครับ option พิเศษอันหนึ่งครับทุกท่านมี fiber optic in ครับคือพูดง่ายว่าตัวนี้สามารถรับสัญญาณ fiber optic in ได้ด้วยการเอาสัญญาณไฟไฟเบอร์เข้าไปตรงนี้ครับมันจะได้ถึง 24 บิต 192 กิโลเฮิรตซ์ครับซึ่งคุณภาพเสียงจะสูงกว่าเป็นทางผ่านครับของ High Res In และ Out เลยครับเพื่อไปเข้าระบบ เรียกง่ายๆว่าตัวนี้เนี่ยทำมาตอบโจทย์ทุก option ครับที่เขาคิดแล้วว่าเหมาะสมกับเครื่องเสียงรถยนต์มากที่สุดนะครับทุกท่านอ่ะเรามาดูกันนะครับกล่องเท่านี้เองครับเบาแล้วก็เก็บสะดวก โอเคครับทุกท่านครับ ท้ายนี้ครับเราก็มาสรุปเจ้าสเปคของ AUDISON B-CON ตัวนี้ครับ เจ้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็น Bluetooth Receiver นะครับของเครื่องเสียงรถยนต์ตัวแรกนะครับ ที่สเปคของมันเนี่ยรองรับบลูทูธระดับ 5.0 นะครับทุกท่าน แล้วก็ถอดรหัสเนี่ยได้ทั้ง LDAC นะครับ AAC SBC นะครับ รวมถึงนามสกุลของไฟล์บลูทูธครับเขารองรับ A2DP 1.3 AVRCP 1.6 ครับทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้เนี่ยครบจริงๆครับ รวมถึง Input Fiber Optic เนี่ย 24 บิต 192 กิโลเฮิรตซ์ครับ Output ก็ 24 บิต 192 กิโลเฮิรตซ์ครับ แต่ถ้าเป็น Streaming ครับ สูงสุดของเขาคือ 24 บิต 96 กิโลเฮิรตซ์นะครับทุกท่าน ท้ายนี้ครับก็ต้องบอกว่าใครที่สนใจนะครับในการฟังเพลงผ่านบลูทูธแบบคุณภาพสูงๆนะครับ ตัวนี้ไม่ควรพลาดครับทุกท่าน แล้วน่าจะตอบโจทย์ในการใช้งานในรถจริงๆครับ คงมีคนอยากจะรู้ว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ เจ้า AUDISON ครับตั้งราคาขายตัวนี้อยู่ที่ราคา 1,900 บาทครับทุกท่านครับ ก็ต้องถือว่าด้วยสเปคขนาดนี้แล้วเหมาะกับเครื่องเสียงรถยนต์ เพื่อให้เราได้ฟังไฟล์เพลงคุณภาพระดับ High Res ครับ ราคานี้ก็ถือว่าไม่แพงเลยครับทุกท่าน โอเค สุดท้ายนี้ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ในการ Unbox Audison ตัวนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามีสินค้าตัวใหม่ที่น่าสนใจเราจะมา Unbox กันอีกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าทุกท่านชอบนะครับ วันนี้ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ